บ้านโมเดิร์นยกสูง 1 เมตร ตัวนี้ก็ 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำยกพื้นสูงอยู่ที่ 1 เมตร แบบนี้เลยทรงโมเดิร์นสวยๆ ติด C Channel ติดปัวเรียบร้อยหมดทุกอย่างแล้ว กระเบื้องหลังนี้เป็นกระเบื้องที่พี่เอิร์ธเลือกอยู่ที่ร้านไดนาตี้นะครับผมเป็นกระเบื้องลายไม้นะครับเป็นลายนี้เลยนะครับ ที่ปูแล้วจะเป็นแบบนี้นะครับ มันก็จะสวยๆ ตรงนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวก็ติดบัวลายไม้ ห้องครัวก็ทำสเต็ปล่างลงมา 2 เซนนะครับ ปูด้วยกระเบื้องสีขาวดำแล้วก็พี่เอิร์ธให้เคาน์เตอร์อยู่ที่ 3 เมตร นี่คือห้องนอนอีกหนึ่งห้องที่มีห้องน้ำในตัว กระเบื้องลายนี้ก็คือเป็นกระเบื้องลายล้อปูกระเบื้องให้ถึงฝ้าเลยทุกคนลองระบบน้ำกันซึมเรียบร้อย กระจกเขาก็จะเป็นกระจกสีดำปลั๊กไฟพี่เอิร์ธใช้เป็นปลั๊กไฟของ Panasonic ท่อสายไฟใช้ยี่ห้อคายาสกิเป็นสายไฟยี่ห้อดีเกรดดีมากๆนะครับมีกระเบื้องปูแล้วก็จะเป็นลายไม้มินิมอลมินิมอลแบบนี้เลยเนอะสีพี่เอิร์ธใช้ภายในเป็นสีเนียนนะครับ ใช้สีเป็นสีของ TOA สีของเบเยอร์ ถ้าลูกค้าอยากจะได้สีเบอร์ไหนยี่ห้อไหนพี่เอิร์ธจัดให้ได้เลยครับ แล้วก็พี่เอิร์ธจัดฝ้าหลุมให้ลูกค้า ใครมีห้องโถงใหญ่ๆ ก็หลุมใหญ่ได้เลย และนี่คือบรรยากาศหน้าบ้านแบบนี้เลย ตรงนี้อยู่ที่ตาลเดี่ยว บ้านกุดเงินซอย1ตาลเดี่ยวแก่งคอยสระบุรี มีที่ดินอยู่แล้ว อยากจะกู้ปลูกสร้างบ้านก็ได้เหมือนกันครับ นี่มันจะเป็นแปลงใหญ่ก็คือจะต้องเอาโฉนดเข้าทั้งบ้านหลังใหญ่แล้วก็บ้านเล็กแล้วก็โฉนดนะครับก็ไม่เป็นไรลูกค้าสะดวกแบบนี้เราก็จัดให้นะครับผมใครสนใจอยากจะมีบ้านสักหลัง 0994653354 SCG SCGL คิดถึงบ้านคิดถึงพี่เอิร์ธนะครับ